มื้อนี้เราสิไปซื้อหอยให้แม่บ้านเนาะ ครบชุด ไปกันเลยครับ
เฮาก็สิขี่รถเมล์ไปเนาะรถเมล์ก็บ่ไกลจากหม้องเฮาอยู่เฮาก็สิย่างแป๊บเดียวก็ฮอดเนาะมื้อนี้เฮาหยุดงานเนาะก็สิไปซื้อแนวแซ่บๆมาสู่แม่บ้านเพิ่นกินแม่บ้านเพิ่นก็จ่มอยากกินหอยนางรมหลายมื้อแล้วเนาะมื้อนี้ก็ได้โอกาสพอดีเฮาหยุดงานเนาะตลาดนี่ก็บ่ได้อยู่ไกลจากเฮาเนาะขี่รถแป๊บเดียวก็ฮอดเนาะมื้อนี้ก็สายเดียวคือจังเก่าหั่นล่ะแม่บ้านเพิ่นก็บ่ได้มานำเฮาดอกว่าเฮามาผู้เดียวคล่องตัวกว่าเนาะฟ้าวไปฟ้าวกลับช่วงนี้ก็อากาศหนาวแล้วครับก็ใส่เสื้อผ้าหนาแหน่จักหน่อยนั่นล่ะเฮาก็สิพามาย่างเบิ่งผักซะก่อนเนาะมาย่างเบิ่งผักหอมป้อมว่ามันสิมีบ่เนาะสิไปเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดกินกับหอยเนาะพอดีมีพอดีเนาะมัดละ สี่พัน ก็โอ้ยพอดีล่ะซื้ออยู่มาดแพงกะดอเนาะส่วนเฮาสิได้มาแต่ละเที่ยเนาะตลาดนี่เดือนหนึงเฮาก็สิมาประมาณ สองสาม เที่ยเนาะขายผักกับของทะเลเนี่ยมันก็อยู่ติดกันเนาะเพราะว่ามันอยู่คนละโกดังของทะเลของสดนี่ก็บ่อึดเนาะครับทั้งกุ้งทั้งหอยหลายคักแน่มานี่ก็ย่างเลาะว่าซั่นเนาะครับจักสิเอาอิหยังแน่เนาะบ้านเพิ่นว่าแตหอยนางรมมาก็พอเด้อมั่งนึงน่ะเลี้ยวไปก็พอดีเนาะเห็นหอยนางรมพอดีเฮาก็เลี้ยวไปเห็นอีปูใหญ่เนาะว่าสิซื้อมาฝากแม่บ้านเพิ่นก็โอ้ยถามเบิ่งราคาก็โอ้ยถอยเลยล่ะตัวน้อยๆก็บ่ได้แพงพอปานใดดอกแต่ว่าตัวใหญ่นี่โอ้คักโพดนี่ก็สิเป็นหอยนางรมเนาะเฮาก็ซื้อไปให้แม่บ้านเพิ่นมั่งนึงเนาะย่างไปให้แล้วเฮาก็ถามเพิ่นซะก่อนเนาะว่าขายมั่งเท่าใดแม่ค้าเพิ่นก็ว่า สองหมื่นห้าพัน เฮาก็เลยว่าโอ้ สองหมื่นห้าพัน มันแพงโพดว่าซั่นเว้าไปเว้ามาเฮาก็เลยต่อเหลืออยู่ สองหมื่น สองหมื่น บ่ได้ดอกว่าซั่นเฮาก็เลยว่า สองหมื่น บ่ได้ก็เอาไว้นี่ล่ะแต่ว่าเราเอาใส่ถุงไว้เรียบร้อยแล้วเด้ก็คิดในใจอยู่โอ้ยหันบ่ได้สองหมื่นก็สิบ่เอาเด้อก็สิให้เทไว้คือเก่าหั่นล่ะ สุดท้ายเว้าไปเว้ามาย่านเฮาไปร้านอื่นก็เอ้าเอาโลดว่าซั่นแม่นต่อเก่งเนาะว่าซั่นต่อไปต่อมาก็ได้ราคาที่เฮาพอใจเนาะในราคา สองหมื่น วอนว่าหยังเด้ครับท่านบ่ได้เฮาก็บ่ได้ว่าสิบ่เอาเนาะเฮาก็สิไปเบิ่งร้านอื่นซะก่อนเนาะเพราะว่ามันมีหลายร้านเด้เฮาก็สิไปต่อให้มันครบเบิดซุร้านก็สิโง่มาหาเราคือเก่าเนาะว่าก็โชคดีแน่อยู่ดอกเพราะว่าเราก็ลดให้ก็บ่ได้ไปเว้ากับร้านอื่นเนาะเอาว่าที่นี้เฮาสิมาฮอดหม้องอยู่เฮาแล้วเนาะเฮาสิมาหาเตรียมของเตรียมหยังไปเอิ้นแม่บ้านเพิ่นออกมาเนาะมื้อนี้ก็สิให้แม่บ้านเพิ่นจัดแจงเบิดนั่นล่ะเฮาก็สิเป็นผู้ซอยซื่อเนาะมื้อนี้บ่เป็นหยังนี่แต่ไปหิวบ่หอยมาก็บ่แห้งเนาะแขนลอยเบิดมื้อนี้ซั่วสิมาฮอดเนาะหอยนางรมนี่เฮาก็สิมานึ่งเอาเนาะแต่ว่ามื้อนี้เฮาก็ได้สาหร่ายมาพร้อมเด้ล่ะสาหร่ายสดๆตอนห่อมามันก็สิเป็นสีนี้แต่ว่าลวกมันก็สิเป็นสีเขียวโอ้เป็นตาแซ่บครับกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่โอ้ยบอกเลยครับสุดยอดมื้อนี้อยากกินน้ำจิ้มฝีมือแม่บ้านเนาะก็ให้แม่บ้านเพิ่นจัดการเลยน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆก็จังเก่าละมื้อนี้บ่เป็นหยังเด้มื้อนี้วันหยุดก็หาแนวกินแซ่บๆไว้เนาะช่วยให้ได้หยุดเฮ็ดงานมาสิเป็นปีแล้วบ่ได้พาแม่บ้านเพิ่นหยุดจักเที่ยแต่งานหลายจนแม่บ้านเพิ่นว่าโอ้ยมาเฮ็ดงานคักๆเนาะนี่ว่าซั่นว่าบ่มีเวลาได้ออกไปทางใดพุ่นล่ะหางเที่ยเฮาไปตลาดเที่ยงที่เฮาก็ไปได้เนาะเฮาก็ขี่รถเมล์ไปแป๊บเดียวมันก็บ่ได้ไกลจากเฮาเนาะว่าที่นี่ก็เรียบร้อยแล้วครับมาครับกินนำกันแซ่บๆคือจังเก่าแล้วครับมื้อนี้ก็เลย มาครับ กินน้ำจิ้มซีฟู้ดนำกันแซ่บๆคือจังเก่าแล้วครับมื้อนี้มื้อนี้ซื้อหอยแมงภู่ บ่แม่น
ฮะ นางลม <laughs> พอบาดเพิ่นนอนเดึกจ้ะเว้าผิดแน่ถึกแน่สร้าง
หอยนางรมมาสู่แม่บ้านให้กินครับ กับปลาแซลมอน
อืม อุ้ย
มาครับกินนำกันแซ่บคือจังเก่าแล้วมื้อนี้ มีหยังแหน่
ชึบ
อืม มันเป็นสาหร่ายครับ กับแซลมอนครับ
โอ้ย
สมใจแม่บ้านผมอยู่แล้วครับ เป็นอยาก มื้อนี้เราก็ไปตลาดเนาะ ซื้อปลาแซลมอนอยู่ตลาด
เชิด
กับหอยโอ้คักโพด อืม แซ่บบ่
อยู่
อืม ช่วงนี้หอยนางรมกำลังสิหลายครับ ย่อมตลาดโอ้ ตะมังใหญ่ๆ